สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับการรีวิวตัวละครครับใน map ของ Anime Last Stand ครับวันนี้ครับพี่จะมารีวิวตัวละครนะครับตัวหนึ่งครับที่ถือว่าเป็น meta ตัวใหม่ครับในการ AFK เลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีค่าวางแค่500ครับน้องๆแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถสุ่มจากตู้ได้ครับก็คือตู้ banner นะครับเป็นตัว Celestial นะครับแล้วก็ ถือว่านะครับเป็นตัวละครที่น่าใช้เลยทีเดียวสำหรับการลงนะครับประตู Portal Tournament นะครับก็คือประตูตัวใหม่นี้ที่เราจะต้องหานะครับตัว โกคูครับ Instinct ตัวนี้ครับก็คือตัวละครอย่างนะครับ ฮิเลนครับตัวละครตัวนี้ครับในเกมนี้ครับตัวละครตัวนี้จะมีชื่อว่า GRAY ครับ ตัวละครตัวนี้ครับเป็น buff ครับ กิจนะครับแล้วก็เป็นตัวละคร Celestial ที่มีธาตุไฟครับ สำหรับพี่ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าใช้ AFK ได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับแล้วก็ ในตอนนี้นะครับเป็นเลเวลนะครับเป็น full level ครับก็คือเลเวลตันที่ 85 ครับแต่นะครับพี่ยังไม่ได้อัพ skill T ครับก็คืออัพได้แค่ 2 ขั้นครับก็คือลบ spawn นะครับแล้วก็ critical บวกอีก 20% นะครับ อ่ะ ตัวละครตัวนี้หาได้จากไหนครับน้องๆหลายๆคนก็ยังงงๆอยู่เดี๋ยวพี่จะวิ่งพาเข้าไปดูครับ ตัวละครตัวนี้จะหาได้จากตู้ summon ครับ อยู่ที่ทั้ง banner 2แล้วก็ banner 3เลยนะครับก็มาหาได้ครับตัวละครตัวนี้ครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวนะครับน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวความสามารถของตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในด่านใหม่กันเลยครับ ด่านของตัวละครตัวนี้เลยอ่ะ เราไปกันเลยครับน้องๆทุกคน อ่ะมาครับน้องๆครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตัวละครตัวนี้ครับอย่างตัวละคร ทีเลนครับตัวละครตัวนี้ครับมีค่าวางที่500ครับแล้วก็นะครับค่าวางเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็นตัว meta ชั้นดีเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับสำหรับตัวนี้ที่พี่บอกว่าเป็น meta ธาตุไฟนะครับอ่ะค่าวางอยู่ที่500ครับเดี๋ยวเราวางกันเลย ครับอ่ะเอาตรงนี้แล้วกัน อ่ะครับผมวางเริ่มต้นครับค่าวางนะครับและ damage นะครับอยู่ที่เท่าไหร่น้องๆเห็นไหมฮะ damage ครับ damage full อยู่ที่นะครับไม่ได้อัพต้นไม้ครับอัพแค่2ขั้น damage อยู่ที่ 1.12 M ครับก็คือ1ล้านนะครับ damage 1ล้านนะครับน้องๆแล้วก็มีระยะอยู่ที่29นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.91 ครับ โอ้ถือว่าโหดครับอ่ะน้องๆดู passive นะครับ น้องๆดู passive ของตัวละครตัวนี้ครับ ถือว่าเป็น passive ที่ โอ้โห ที่ว่าสุดโหดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ อย่าง passive ตัวนี้ก็คือบวก critical 40%ครับ แล้วก็ความเสียหาย critical ก็คือบวก 100%ครับ หากนะครับ หากไม่มีตัวละครตัวไหนอยู่ในระยะของเขาอะครับ แล้วก็หากมีตัวละครตัวไหนที่ยืนอยู่นะครับ ก็จะลดลงนะครับ ความเสียหายจะลด damage ของตัวเองลงมาที่ 40%เลย เอาง่ายๆก็คือเป็นตัวละคร introvert นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้ เอาง่ายๆว่าถ้าน้องๆอยากจะสุ่มตัวละครตัวไหนพี่แนะนำเลยครับ ตัวละครตัวนี้ครับ สุดโหดมากๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพนะครับ ขั้นที่ 2 กันครับ อัพขั้นที่ 2 ครับ จะมีค่าอัพอยู่ที่ 1.5K ครับ อัพขั้นที่ 2 ครับอ่ะเริ่มเป็นขั้นแรกเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอัพขั้นแรกแล้วกัน ค่าวางแล้วก็อัพขั้นที่ 1 damage เพิ่มขึ้นครับน้องๆขึ้นมา 2.51 ล้านน้องๆ โอ้โห สุดโหดครับ ตี 4.9 ครับน้องๆ ดูดิ เป็น Full AOE ครับ ถือว่าตีเร็วเอามากๆ อ่ะ น้องดู น่าจะเป็นท่าเหมือนปล่อยหมัดปะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูใกล้ๆ น่าจะเป็นท่าเหมือนปล่อยหมัด ขอดูสิ เหมือนต่อย เหมือนต่อยเนาะ ครับเหมือนท่าต่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ โอ้โหดเอาโหดนะพี่ว่าโหดนะครับน้องๆ อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่2นะครับ อัพขั้นที่2ครับ damage พุ่งขึ้นไปที่นะครับ 5.8 ล้านครับน้องๆ แล้วก็ โอ้โห มีไฟนะครับ มีไฟนะครับ มีไฟเพิ่มขึ้นครับ ก็คือมีอัตราการเผาเพิ่มขึ้นที่ 7.02 ล้านครับ โอ้โห รูปแบบการโจมตียังเป็นแบบ Full AOE ครับ โอ้โหดครับ ตัวนี้ถือว่าโหดน้องๆ ลองคิดดูว่าถ้าอัพต้นไม้ตันจะขนาดไหนนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูอัพขั้นที่3นะครับ อัพขั้นที่3 damage พุ่งขึ้นไปครับน้องๆ อยู่ที่ 8.78 ล้านครับ โอ้โห แล้วก็รูปแบบการโจมตียังเป็นรูปแบบ Full AOE ครับ ยังมีติดเผานะครับ แล้วก็เรามาอัพขั้นที่ 4 กันครับ อัพขั้นที่ 4 ครับ มีท่าโจมตีใหม่เรียกว่า Rush Breaker ครับ มาดูกัน รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนครับ เป็นแบบลายครับ เส้นใหญ่เอาอยู่ ถือว่าเส้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบ แนวตรงที่ใหญ่เลยครับ แล้วก็ตีเร็วครับ หลายฮิตด้วย เป็นรูปแบบพุ่งเข้าไปน้องๆ พุ่งเข้าไปนะ ดูดีๆพุ่งเข้าโจมตีเข้าไปครับ เฮ้ย สวยสวยสวย รูปแบบการโจมตีครับ ถือว่าใช้ได้เลย damage 12 ล้านน้องๆ ถือว่าโหดนะครับ สำหรับค่าอัพแค่นี้ดูดิครับ ค่าอัพถือว่าน้อยมาก อ่ะ เรามาดูครับ เรามาดูขั้นต่อไปครับ เราจะมาอัพขั้นที่ 5 กัน อัพขั้นที่ 5 damage พุ่งขึ้นไปที่ 16.3 ล้านครับ มี damage เผานะครับ อยู่ที่ 19.5 ล้าน โอ้โหโหดโหดน้องๆโหดเลย อ่ะต่อไปครับน้องๆเรามาดูนะครับอัพขั้นที่6กันอัพขั้นที่6นะครับ damage จะขึ้นไปที่ 18.8 ล้านครับ damage เผาอยู่ที่ 22.5 ล้านครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีไฟที่ติด monster ขนาดไหนเนาะน้องๆดูนะครับ เนี่ยนะครับ damage เผาถือว่าโหดนะครับแล้วก็เล่นกับด่านใหม่ได้ดีเลยทีเดียวน้องๆถือว่าโหดเอาการ โอ้โห เป็นตัวที่โหดเอาเรื่องครับน้องๆอ่ะมาเรามาอัพขั้นที่7กันครับอัพขั้นที่7ครับ damage ครับ อ่ะมาดูครับ damage จะอยู่ที่ 23.4 ล้านครับแล้วก็ damage เผาไหม้อยู่ที่ 28.1 ล้านครับโอ้โห ระยะการโจมตีโหดนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ 30.4 ล้านอ่ะเห็นไหมฮะมันจะมี damage พุ่งขึ้นพุ่งลงอยู่เนี่ยครับ ถือว่าโหดไหม โอ้น้องๆ ว่าโหดนะครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่8กัน อัพขั้นที่8ครับถ้าโจมตีมีท่าโจมตีใหม่ครับเนี่ยน้องเห็นไหม อันนี้น่าจะติดบั๊กนะครับ โอ้โหสวยนะน้องๆท่าโจมตีของเขา พุ่งเข้าไปแล้วระเบิดใส่ต่อ โหดครับโหดมากพุ่งเข้าไปแล้วก็ระเบิดใส่ต่อเลยครับ ระยะนะครับระยะน่าจะอยู่ที่53นะครับระยะอยู่ที่53 damage จะอยู่ที่25ครับ25ล้านแล้วก็ damage เผาอยู่ที่ 30.3 นะครับนี่น่าจะติด bug นิดหน่อย อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่9ครับ อัพขั้นที่9นะครับรูปแบบการโจมตียังเป็นเหมือนเดิมครับยังเป็น Circle AOE damage อยู่ที่ 27.1 ล้านครับ damage เผาครับจะอยู่ที่ 32.6 ล้านครับ ระยะอยู่ที่ 58.6 cooldown อยู่ที่ 3.77 โหดครับตัวนี้ถือว่าโหดเอาการครับโหดเอาเรื่องนะครับอ่ะเรามาดูครับอัพขั้นสุดท้ายครับ อัพขั้นสุดท้ายครับค่าอัพนะครับจะอยู่ที่ 30K ครับแล้วก็ damage ทั้งหมดจะอยู่ที่ 29.2 ครับ damage เผาไหม้จะอยู่ที่ 35.1 โอ้โห สุดโหดน้องๆสุดโหดแล้วก็มี cooldown ครับมี cooldown นะน้องๆมี cooldown ระยะถือว่า 64 ครับ cooldown ที่ 3.77 cooldown กับระยะยังมีเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็อัตรา critical ยังมีเพิ่มขึ้นอีก โหดไหมน้องๆดูเด็ก ที่ว่าโหดมากเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่โหดเอาเรื่องน้องๆเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆท่าโจมตี นะฮะเดี๋ยวเขาจะกระโดดเข้าไปนะครับ โดดเข้าไปครับ โดดเข้าไปครับโดดเข้าไปอีกโอ้โห ดูสิครับอัตราการโจมตีอย่างเร็วครับน้องๆ 3.77 วิอ่ะ เห็นไหมฮะ โหด สำหรับพี่ถือว่าโหดมาก ดูดิ โอ้โห น้องๆ ถือว่าโหดมากๆ เป็นไงน้องๆครับ ถือว่า ค่าอัพแล้วก็ไม่เยอะครับ แล้วก็มีนะครับ อัตรานะครับ อยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลดลงสลับกันไปมาครับ มันเหมือนกับว่าตามค่า info ที่มันขึ้นบอกครับ ก็จะมีบวก 40% critical แล้วมี นะครับ 100% Crit Damage ครับ แล้วก็มันเหมือนกับว่ายิ่งมีตัวละครตัวไหนอยู่ใกล้ก็ ยิ่งจะลด damage ของตัวเองก็คือมีการเพิ่มขึ้นของ damage เพิ่มขึ้นลดลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามนะครับความสามารถของ passive ของมันเองนะครับ โอ้โหดน้องๆโหดนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่เข้ามาชม ครับ แล้วก็หวังว่านะครับน้องๆทุกคนนะครับ คงจะถูกใจนะครับกับการรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ ถือว่า พี่ถือว่าเป็น meta ตัว AFK ตัวใหม่เลยก็ว่าได้ครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่น้องๆควรจะสุ่มครับ อย่างน้อยๆนะครับ เป็นอวตาร ก็ดีครับตัวละครตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวละครที่สุดโหดเอามากๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ที่เข้ามาชมการรีวิวตัวละครในครั้งนี้ครับ ก็ คิดว่ามีเหตุไหนที่พี่นะครับ กล่าวบอกแล้วก็แจ้งน้องๆผิดพลาดไปรีวิวตัวไหนผิดพลาดไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ น้อมรับคำติชมทุกคำครับ สวัสดีครับ